สวัสดีครับ อยู่กับช่อง K Interest วันนี้เราก็อยู่กันที่ตำบลเขาเพิ่มนะครับอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก วันนี้ก็จะมีที่ดินนะครับ ที่ดินจัดล็อกนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ล็อกละ หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปนะครับ ก็จะมีบางแปลงที่เป็นล็อกละ สองร้อย ตารางวาก็มีนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่ดินที่อยู่ ตำบลเขาเพิ่มนะครับอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ก็ราคาเริ่มต้นนะครับ ก็ตั้งแต่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ จนถึง หกพันห้าร้อย บาทต่อตารางวานะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยก็จะเป็นที่ดินที่เอ่อจะมีวิวเขาล้อมรอบนะครับ ก็จะได้บรรยากาศธรรมชาติวิวเขาใหญ่ นะครับ แล้วก็จะมีอยู่สองแปลงก็คือเอ่อแปลงหัวกับแปลงท้าย ที่ติดกับ ลำธารของ น้ำตกนะครับ ในตัวแปลงที่ดินเนี่ยทางเจ้าของโครงการเขาได้ ลงหินนะครับ ได้ลงหินคุกไว้ให้นะครับ เป็นถนนกว้างกว้างประมาณสี่เมตรนะครับ แล้วก็จะมีนะครับน้ำประปา เสาไฟฟ้านะครับ ก็จะเดินไฟให้มีน้ำประปา แล้วก็จะทำทาง เพราะที่ดินแปลงเนี่ย มันจะ ต้องทำถนนนะครับ เพราะว่า ข้ามคลองมา ทำถนนข้ามคลอง ก็คือเขาก็จะมีน้ำให้มีไฟให้นะครับ แล้วก็ทำสะพานข้ามคลองมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวเขาที่เราเห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงแรกนะครับ แปลงแรก ซึ่ง ด้านหน้าที่จะเป็นถนน แล้วก็จะมีสะพานข้ามคลองมานะครับ ภายในแปลงที่ดินเนี่ยทางเจ้าของโครงการนะครับเขาก็ปรับถมดินให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครจะมาถมเพิ่มก็ได้นะครับ ที่ดินไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ เดินทางจากกรุงเทพประมาณสักแปดสิบกิโลนะครับ อยู่ ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก แล้วก็ จะรายล้อมไปด้วยวิวเทือกเขานะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงเนี่ยเป็นรอยต่อระหว่างนครนายกกับสระบุรีนะครับ ก็พอข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งไปก็จะเป็นตำบลชะอมนะครับของสระบุรีนะครับ รอบๆเนี่ยของเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะเป็นสวนมะยงชิดนะครับ เพราะว่าบริเวณเนี่ยเขาก็จะทำสวนผลไม้กัน การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าทางของ ตำบลเขาเพิ่มหรืออำเภอบ้านนาของนครนายกก็จะเป็น น้ำตกกระอางนะครับ หรือจะเป็นลานกางเต็นท์ก็คือเป็นลานกางเต็นท์สวนไควะนะครับ ส่วนอของทางสระบุรีของตำบลชะอมนะครับ ก็ มีลานกางเต็นท์มากมายนะครับ ร้านกาแฟร้านอาหารบริเวณรอบๆเนี่ยนะครับข้างหน้าออกไปเนี่ยก็จะมีร้านอาหารร้านกาแฟแล้วนะครับ ทั้งซ้ายมือหรือขวามือ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็บรรยากาศธรรมชาติไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ เดินทางก็สะดวกสบาย นะครับ สนใจนัดดูที่ดินนะครับ หรือติดต่อสอบถามรายละเอียด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ ครับ สวัสดีครับ